สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองน้องคําสาวผู้ไทยสําหรับมื้อนี้สาวคํากับสิภาพพี่น้องมาเบิ่งโซนพักสาวคําน้องพี่น้องว่ามันสเป็นอะไรเนาะว่ามันสีงามสาเร็จนะะเพราะว่าสาวขํากับปุ้ไว้แต่หึงเนาะพี่น้องและการกับอันโซนมาพิดเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ไปกันเลยนี่กกำลังย่างไงเนาะพี่น้อง โซนพักกระติดกับห้องน้ำเลยเนาะพี่เนาะป้าหมืดฝนมาเ,เนาะลมแห้งๆพี่เนาะฝนที่ตกเลยเนาะ เดี๋ยวพี่น้องอันนี้ก็แมนพักหอมเนาะพี่น้องสะหอมหอมสว่านปุ้บไว้เตอร์เงเตอ,เตอแล้วเนาะพี่น้องสำหรับนี่กระแมนพักโบล่าผ้าเนาะพี่น้อง เขียวงามงามอันนี้ก็แม่นพักแผ่วเนาะพี่น้องพักแผ่วอันปลูกไว้สําหรับอันเสื้ออันพี่เหลือก็ซื้อสวาไก่เนาะพี่น้องปลูกไว้ซื้อสวาไก่เขียวงามพี่น้องไอ้เต็มนานบ้างยืงๆเด้พี่น้องเป็นตาสะออนได้แค่ละ นี่อันนี้ก็แม่นผักขมเนาะพี่น้องผักขมแบบสนิดเยื่อๆะนะพี่น้องไว้อันปูว้อ้อมเนาะพี่น้องว้อ้อมเสื้อหอยเสื้ออ,อันนี้ก็แม่นผักขเมกเนาะพี่น้องแต่ว่าเบอร์มันแก่เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยวานอันมันกินบมได้เนาะนนเบอร์แก่ดิอันนี้ก็ผักขมคือกาพี่น้องเอ้ยเบอร์ปิวอยู่แควๆเนาะเพราะว่าลมแห้งๆนี่การพักอัน อันนั้นน้องพี่น้องพักเสริมน้องพี่น้องมีทุกแนวอน้องพักเสริมฝรั่งแล้วก็พักเสริมธรรมดาอะไรกันพักเสริมอิซนะน้องพี่น้องเอากินกับเต้าหูงกระแซบน้องพี่น้องเนาะแล้วก็กินกับอันเห็ดเยื่อข้าวปุ้นน่ะนะพี่เนาะจตาตัวคิวคิวกำลังง่ามนะพี่น้องกำลังงามพี่น้อง ตัวนี้ก็แม็นพักโบ่เนาะรือว่าอันพักโบ่อันพักโบ่โบแบ่งะนะพี่น้องพูกไว้อัน,น,นายามฝนเนาะช่วงนี้ก็เลยเฮ็ดรอ่เสื่อเ,เนาะเพราะว่ายันน้ำจืดก,กันกาสองข้ามกำลังสิไปเบิ้งโซนโอควิดเนาะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้อง มะควิดดอกเนาะพี่น้องอันนี้กำลังเป็นดอกเป็นมะงามงามพี่น้องอันนี้กะกุกดอกแค่เนาะพี่น้องอันกุกดอกแค่อิทเนาะกุกดอกแค่เตยนะพี่น้อง,โโแ,ตง,องแต่ว่ามันกะเป็นดอกแล้วได้พี่น้องดิกุกมีดีสูงก็เลยกะเป็นดอกได้พี่น้องนี่เนาะพี่น้องอันนี้มันดอกมนันเนาะพี่น้อง ีกระแมนโกงมะเขือขื้นเนาะพี่น้องดิมะมันสุกเรื้องพี่น้องเอ้ยบัดเวลาอันเฮ็ดมัมเฮ็ดพี่เลยนะพี่น้องซอยซื้อมัมเนาะพี่น้องมันเป็นน้ำเลยพี่น้องเอ้ยดกอยู่ได้พี่น้องกระแมนโกงมะกะถิ่นเนาะพี่น้อง ล่มก็แห้งๆพี่น้องเอามัหนิมะขินหากระปุกไปแล้วนี่พี่น้องการเยื่อเติบแล้วเนาะนี่กะกุ้งมะขิดเนาะพี่น้องสาวค้ำเป็นคนปุกเองเนาะนี่มะขิดดอกเนาะพี่น้องกระร่งเป็นดอกเป็นมะอ่อนๆเนาะพี่น้องกินกับอันนั้นเด้เนาะพี่น้องส้มพักเซนเนาะพี่น้องตัวส้มป่ากระเซ็บ เมนเบมะนาวเนาะพี่น้องมันยังมีเยอะไปะเลยเนาะปุ้กเคอิกันเลยกับเบมกิดเบมกระถินกับประมาณซี่หกกักกุหลาบพี่น้องในสวนนะเนาะเพราะว่ามักกินตำมะฮุ่งค่ะนะพี่น้องก็เลยปุ้กกระถินหลายๆเนาะพี่น้องมกระถินกำลังอ่อนลมแห้งๆวันนี้กระไรพี่น้องเว้ comment mang gomakit, you know, you know. Need a mang gomakit, you know, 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 มันซุกแล้วมันย็บเป็นแม่งอย่างนี้ได้พี่น้องแตลทซืธอเนาะดำ้ดัพี่น้องเอ้ยอันนี้กับแม่นกุ้งมาหุ่งเนาะพี่น้องตีเตะได้พี่น้องเอ้ยขะเดไม่ว่ากุ้งมีที่สูงไปเลยลำเป็นดอกมาแล้วพี่น้องนะกุ้งมาหุ่งผู้พี่น้องนี่กับแม่นกุ้งมาคิดน้องพี่น้องมาคิดยื้อปิดเอามือไว้ก่อนเอามือไว้กินกับอันส้มป่าเนาะพี่น้องส้มรัวส้มพักรสินะพี่น้อง อันนี้กะดอกแคอิดเนาะพี่น้องกุกเตเตนึ่นก็เป็นดอกเสยพี่น้องนะสนิทเตเนาะพี่น้องนี่กุ๊กมีดิฉุ่งปลาเลือพี่น้องนี่พี่น้องนี่ไงน้องพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะพอสำนี้ก่อนเนาะต่อไปกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อ พบกันใหม่ในคลิปหนะ้าสำหรับคิเมกอะ่ะบายบาย